เฮ้ยแสนดีแสนดีเป็นไง ดูแสนดี น่ะ4 kill ฮะ แล้วก็ออกไปอีก1 kill นั่นนั่นนะ อะโทเอ๋ยโอ้ค้างค้างค้าง
ผม มันเข็นมันเข็น
ค้างค้าง
มันเข็นมาอย่างไว
โอเค
วิธีเข้าเกมก็คือกดพร้อมกัน
ใช่
<laughs> random ว่าเราจะเป็นฝั่งศัตรูหรือฝั่งเพื่อนกันเอง <laughs> ชอบ
ให้ตายเถอะ
ยังไม่ได้ลองตัวอื่นเลยอะไอตัวของคนที่สองนี่คือทำอะไรได้ที่ตาฟ้าฟ้า
ตาฟ้าฟ้า
ผมสั้นๆอะที่ทาตาสีฟ้า
ผมบ๊อบใช่ไหม
บ๊อบเรียกว่าบ๊อบได้แล้ววันนี้บ๊อบเนี่ย
เออ เออไม่ใช่บ๊อบ <laughs> จะค่อนข้างเป็นแบบเป็นสายเอ็กโซ
เออ
สามารถวิ่งได้
exotic <chuckles>
ใช่สามารถวิ่งได้เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
โอเคโอเค
ไปด้วยอันนี้ทำอะไรอะเข็นรถเหรอ
เราจะเริ่มจากป้องกันก่อน
กันอ๋อ ไปไหนอะไปด้วย
โอ้ยค้าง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 
อุ้ยลืมใส่ scope
โอ้ค้าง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 
อย่าค้างอย่า
โอ้ค้างค้างค้าง
ผม มันเข็นมันเข็น
ค้างค้าง
มันเข็นมาอย่างไว
โอเค ตะกี้เขาเตะรถจนศัตรูตายนี่
อืม รถชนรถชน
ใช่ใช่โอ้โอ้ศัตรูตัวแบบยังอมตะอยู่ โอ้ยโอ้โหมันวางนี่มาพอดี
เดี๋ยวตายจากอะไรเนี่ย
เอาไป
โอเคกันไปละ ติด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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อันนี้ตก
อันนี้ต้องบอกเอ้า
ที่สูงได้
what the fuck มันคิวเขาได้ยังไงเขาว่าเขาอุตส่าห์แบบนิ่งๆเลยนะ บ้าบอบ้าบอบ้าบอจริงเจียว
สไลด์กดอะไรวะ control อ๋อ
control ในขณะที่วิ่งอยู่ เดี๋ยวปาระเบิดไป
โอ้ยเล่น SMG ดีกว่า
ระวังนะ
SMG คืออันไหน
SMG กระบอกที่มันดูสั้นๆน่ะ
โอเค จะได้วิ่งไปรูดระยะใกล้มาแล้ว
ดูดีๆนะ SMG หรือ shotgun เขาละกลัวกลัวโอเคโอเค
SMG SM โอ้โหแต่ระยะยิงคือไม่ได้ เอฟแป๊บ
โอเค มันปึ๊บ โอเค
โอ้ยสไลด์
เฮ้ยที่รักไปใกล้ไป <laughs> ที่รักใกล้ไป
คือไม่ใช่อะไรนะจะสไลด์แล้วคือกด C ไม่ใช่
อู้ระเบิด
control ผิดเกม
อ่ะใช่ใช่ เขากำลังเนียนตรงนี้อยู่
เพื่อนล้มไปชุบ
ไม่จะเป็นที่รักไม่จะเป็นนั่นไงเขากำลังจะบอก
หลังเข้า
ใช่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 เราอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วไปถึงเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะโอเคอุ้ยโหโคตรเยอะ เออเอาว่ะ
อ๋อ
triple kill ว่ะ
ไม่ได้ยิงเลยอุ๊ย
เอาว่ะ4ตัวว่ะ โอ้โดนยิง
โอ๊ยทำไมอะเราก็ใช้ปืนเดียวกันนี่ทำไมเขาแพ้อะ
น่าจะเรื่องเวลาว่าใครยิงก่อนใครยิงหลังโอ้ยมัน บอกเลยว่ามันมากชอบเอ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้นี่คือศัตรูยังไม่สามารถเข็นรถมาถึงได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะเออ
อันนี้เขาไม่รู้เลย
มันโหระเบิดด้วย My God
เพิ่มเกาะเพิ่มเกาะอยู่เพิ่มเกาะอยู่เพิ่มเกาะอยู่ฮะอ้าว ถึงจะเพิ่มเกาะแต่ก็ตายได้เหมือนกัน บ้าบอแต่เขาตายเพราะอะไรเขาไม่รู้เรื่องเลย
อุ๊ย
โดนไปเลยนี่คือเรา โหดมากเลยเนี่ยคือศัตรูยังไม่เข้า checkpoint แรกเลย double kill ว่ะเอาวะ
อ๋ออันนี้คือ checkpoint แรก
ใช่ใช่ดูจากข้างบนได้มันจะมี checkpoint บอกอยู่ เนี่ยจบละครึ่งแรก ต่อไป
นี่ยังไม่ได้เล่นเลย
<laughs> เฮ้ยแต่เขามันมากเลยอะเอาวะที่สองที่สองค่า16ว่า kill death 4แสดงว่าเขาตายแค่4แต่ฆ่าไป16อันนี้ต้องอยู่ในวงนะถึงจะเข็นได้แต่เดี๋ยวเขาเข็นให้ก็ได้
อ๋อ เข็นได้ ยิ่งยิ่งคนเยอะยิ่งเข็นเร็วหรือเปล่า
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยเดี๋ยวเขาเอาโดรนออกไปดูซิว่ามีศัตรูเปล่าระวังนะ
เป็นโซว่า <chuckles>
ใช่เป็นโซวา <laughs> มีนาเลยที่รักมันมีศัตรูอยู่มีศัตรูอยู่ใช้ snipe สาดส่องยิงมันไปเลย
อยู่ไหนอะ ไม่มันออกมาแป๊บเดียวอะยิงไม่ทัน
ด้านขวาด้านขวา
โอเคตายแล้ว
สวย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 
เอารักษาตัวเองได้ลืม
ใช่ใช่ใช่โทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีมาเข็นให้เรามาเข็นให้เรา โอ้ยโดนระเบิด
โอ้โฮแล้วโอ้โฮ
มันยิงโดรนของที่รักอะระเบิด
เป็นชุบ
ตัวผู้ชายที่เป็น support อะเวลาชุบอะมันดีมากเลยนะเพราะว่าอุ้ยขอบคุณมากเพื่อน
<chuckles> มันชุบใหม่
สุดยอด
<chuckles>
ตายเหมือนเดิมคือ
เออ
มีปัญหากับ snipe เนี่ยตอนนี้ <laughs> มีปัญหากับ
เลย
snipe มากเดี๋ยวเขาขึ้นไปข้างบนก็ได้
ไม่เล่น snipe เลย ขอโทษนะเพื่อนอุตส่าห์ชุบ
โอ้เกมค้าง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  อ่ะเกมค้างเลยเขายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย อ้าวเกมชนะด้วยเย
อ้าว อ้าว้ มันชนะ
อ่ะเพราะว่าเราเข็นเลยที่อีกฝ่ายทำได้ก็จะชนะทันทีเลย
<chuckles> อะไรเนี่ย <chuckles>
<laughs> เฮ้ยมันแต่ทำไมต้องหาห้องแบบนี้วะเนี่ย
จริง แล้วเราจะได้เล่นด้วยกันอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยแสนดีแสนดีเป็นไง ดูแสนดี น่ะ4 kill ฮะ แล้วก็ออกไปอีก1 kill นั่นนั่นนะอะโธเอ๋ย โคตรมันโคตรมันเป็นไง Capture Master แสนดีเองจ้า
ทำอะไรเลย <chuckles> Capture ไป 17 <chuckles>
เขา Capture ไป 36 kill ไป 17 Precision 2 แล้วก็อัตรา Kill Day 2.8 เอาวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าไม่ได้
<laughs> ได้เงิน 50 เอง แต่ XP 304 ได้ต้องเน้นทำภารกิจเอา นี่ทำภารกิจสำเร็จก็จะได้กล่องมาสุ่มเปิด อันนี้เขาได้ของ Orbit ก็คือของไอตัวตะกี้นี่แหละ เป็นถุงมือ ว้า